ผู้ประกอบการโรงอบลำไยในจังหวัดลำพูนต้องลดเวลาการอบแห้งจากปกติ 60-70 ชั่วโมง เหลือเพียง 36 ชั่วโมงค่ะ ให้ลำไยแห้งประมาณ60%ก่อนจะนำเข้าไปเก็บในห้องเย็น เพื่อให้เตาอบเพียงพอกับปริมาณลำไยที่เข้ามาใหม่วันละ 120 ตัน ผู้ประกอบการบอกว่าตอนนี้ออเดอร์ลำไยอบแห้งทั้งเปลือกจากประเทศจีนก็ยังมีไม่มากนักต้องปรับแผนลดเวลาการอบลำไยแล้วก็เก็บสต็อกไว้ในห้องเย็นก่อน เพราะว่าต้องเร่งรับลำไยสดที่มีปริมาณมากเข้ามาอบแห้งให้ทัน ไม่เช่นนั้นผลผลิตอาจจะเน่าเสียได้ ราคาลำไยที่ตกต่ำช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นลำไยจากพื้นที่โซนใต้ของจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนที่เริ่มแก่จัด แต่ว่าลำไยในพื้นที่โซนตอนเหนือของเชียงใหม่ยังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมเป็นที่ต้องการจึงยังราคาดีค่ะ
ปีนี้ปริมาณลำไยออกสู่ตลาดมากถึง 1 ล้านตันนะครับทำให้ราคาลำไยตกต่ำครับบางพื้นที่ลำไยรูดร่วงเกรด AA ราคาเหลือเพียง 6 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว คือปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งปีนี้เป็นราคาต่ำสุดในรอบกว่า 20 ปีครับทำให้ชาวสวนขาดทุนอย่างมากนะครับเพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยการปลูกอยู่ที่กิโลกรัมละ 10 บาทชาวสวนบางส่วนมองว่าแม้ภาครัฐจะออกมาตรการแก้ปัญหาแต่ก็ยังล่าช้าครับไม่ได้ผลหลายคนกังวลนะครับว่าอาจจะไม่มีเงินไปชำระหนี้ที่ต้องนำมาลงทุนครับ